ขับรถไปเรื่อยๆ ให้มันเพื่อใจ ลมปากแก้มฉัน
มาครับทุกคน
ให้มันรู้สึกคลาย
คลิปนี้ก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศระหว่างลงดอยภูชี้ฟ้ากันนะครับทุกคน
โลกใบนี้กว้างใหญ่ ฉันจะไปให้ไกล
บรรยากาศแจ่มใสสวยงาม
แสงแดดร้อนแรงจะไม่แคร์อะไร
เราจะมาจับเวลาดูนะครับผมจากข้างบนลงถึงข้างล่างจะใช้เวลากี่นาทีนะครับผมทุกคน
เพลงไม่รถดัง สุดมันกับเสียง
คือตอนเราขึ้นมา ไม่ได้สังเกตนะว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับผมว่าเรามาถึงข้างบนอ่ะบ่ายสองครึ่งแน่นอน
ถนนยาวไกล ไม่มีใครเคียง ใจฉันโลดโผน ตะวันเผาเพียง แต่ฉันไม่ทุกข์เที่ยวไปให้เครื่อง ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆไม่หยุด ชีวิตเกินร้อย
ทุกคนดูท้องฟ้าสิครับฟ้า สดใสสวยงาม
ใจ
สั่งสดชื่นเหลือเกิน
ขับไปทุก
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง องศานะครับทุกคน
ไม่มีเมฆี สบายใจแท้ ตลอดชีวิต อยากไปถึงไหน ก็วิ่งไปรี เปิดใจท่องไป อย่างไรที่นี่ ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆไม่หยุด ชีวิตเกินร้อยไม่ถอยสักนิด ยิ้มเดียวก็พอใจมันก็จิต ขับไปทุกที่ทุกที่ทุกทิศ ใจมันเบาวิว ไม่ต้องคิดถึง ฝันที่อยากเจอ ให้มันคำนึง ถึงแม้ลำบาก ก็วิ่งไปดึง เที่ยวไปกับฝน ไม่ต้องฉุดยั้ง ขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆไม่หยุด ชีวิตเกินร้อยไม่ถอยสักนิด ยิ้มเดียวก็พอยิ้มเดียวก็พอใจมันก็จิตใจมันก็จิตขับไปทุกที่ไปทุกที่ทุกที่ทุกที่
โอ้ ดูบรรยากาศสิครับทุกคน ประมาณสี่โมงกว่าๆชิวจัด
ใจมันเบาวิว ไม่ต้องคิดถึง ฝันที่อยากเจอ ให้มันคำนึง ถึงแม้ลำบาก ก็ตามไปดึง เที่ยวไปกับฝน ไม่ต้องฉุดยั้ง
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ลงมาถึงที่สามแยกที่มีด่านตรวจของกรมอุทยานนะครับทุกคน จุดนี้เป็นสามแยกถ้าสมมุติว่าเราลงจากภูชี้ฟ้าถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปโซนที่เป็นหมู่บ้านแล้วก็มีที่พัก รีสอร์ทคาเฟ่ เยอะแยะมากมายนะครับผม อ่าก็ จะออกแนวภูทับเบิกครับผมจะมีที่พักแล้วก็มีโดรนมีโฮมสเตย์อะไรเนี่ยครับ แต่ว่าผมไม่ไปนะครับเพราะว่าผมทำเวลาครับผมกลัวกลับไม่ถึงบ้านนะครับวันนี้ เนี่ยครับ ซ้ายมือของผมเนี่ยจะแม่นที่พักหรือว่าร้านอาหารเยอะแยะมากมายจุดกางเต็นท์อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเรา เป็นขาขึ้นนะครับมาถึงสามแยกนี้ เราตรงไปก่อนถ้าเราจะมาที่พักนะ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายขึ้นที่ด่านตรวจของ ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นะ ก็จะมุ่งหน้าสู่ภูชี้ฟ้าเลย
แสงพระอาทิตย์กำลังส่องลง ขับมอเตอร์ไซค์ไปไม่สนใคร สายลมผ่านมันหนาวเย็นต้น ใกล้สุดขอบฟ้าแสนสวยงาม เสียงเครื่องยนต์ดังฟังดูดี ชมวิวข้างทางมีเขาและนา เป็นคืนวันพิเศษในวันนี้ ที่ไปในโลกที่ไม่มีขอบเขต เราจะซ่อนท้ายมอเตอร์ไซค์ พบเจอผจญภัยทุกลมหายใจ ครั้งนี้ไม่มีใครและหวังได้ ขับไปให้ไกลในทางแห่งใจ ดาวลอยฟ้าลอยแลน เป็นเพื่อนใน ค่ำคืนที่มืดดำลองหมุนไปตามถนนเส้นสุขใจอยู่ในสายลมคืนนี้ เราจะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ พบเจอผจญภัยทุกลมหายใจ ครั้งนี้ไม่มีใครและหวังได้ ขับไปให้ไกลในทางแห่งใจ ไม่มีแผนไม่มีที่หมายไป แค่วิ่งไปตามใจต้องการ ที่สุดที่การเดินทางสุดไกลก็เพียงตัวเองจะพอได้เห็น
ตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นเนินภูหลงถังนะครับทุกคน เป็นเนินที่ว่าโหดสุดของถนนสายนี้นะครับ โหดไม่โหด ดูกันครับผมทุกคน ไอ้ชันไม่ว่านะครับ พระอาทิตย์ส่องตานี่กะดูเลยมาปีบมาปีบเนี่ย คือช่วงเย็นครับผมสี่โมงกว่าๆจ้าเหลือเกิน บางเนินผมต้องใส่เกียร์หนึ่งขึ้นนะครับ สองสามสองสามมีอยู่เนินหนึ่งครับผมขึ้นเกียร์หนึ่งครับ ไม่ไหวจริงๆคือเราไม่ชำนาญทางครับ ถ้าชำนาญทางก็จะฟืดฟืดฟืดอ่ะเรา เราไม่รู้ว่ามันจะมีโค้งไหนมันแบบ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าที่จะเทโค้งครับ ถึงภูหลวงถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทุกคน ซ้ายมือของผมก็คือ จุดชมวิวภูหลงถังนะครับ หลังจากนี้เราก็จะลงอย่างเดียวครับ ครับผมตอนนี้เราก็ลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคนสามแยกถนนหลัก ที่จุดเริ่มต้นที่เราจะขึ้นภูชีฟ้านะครับผมทุกคนนี่นะครับข้างบนก็เป็นประตูโค้งเขียนว่า ภูชีฟ้าและภูหลงถังประมาณนี้นะครับทุกคน สามแยกนี้ ด้านหน้าของผมคือ มุ่งหน้าสู่อำเภอเทิงครับผม ด้านหลังคือ เชียงของนะครับ ผมจะไปยูเทิร์นแล้วก็จะมุ่งหน้าไปเชียงของต่อไปนะครับผมทุกคน สรุปแล้วใช้เวลาอยู่สี่สิบกว่านาทีนะครับผมทุกคน ลงมาแบบชิวๆนะครับผมไม่เร่งไม่รีบนะครับสี่สิบกว่านาทีนะครับ ถ้าคนที่ชำนาญทางก็น่าจะสามสิบกว่า ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ยังไงก็คงจะใช้ความเร็วไม่ได้อะครับ ถนนได้ดีนะ ถนนดีมากจังหวัดเชียงราย เกือบทุกสายนะครับที่ผมขี่ผ่านนะครับ โอเคครับผมจบคลิป รีวิวทางลงภูหลงถัง หรือว่าภูชีฟ้านะครับผมทุกคน สวัสดีครับ